สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันในช่วงยามเย็นนะครับของวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบสี่นะครับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ วันนี้เออพรุ่งนี้ก็ดีใจนะครับทุกท่านที่จะได้รับเงินเงินหมื่นนะครับก็ไปตรวจ เช็คให้เรียบร้อยนะครับว่าเข้าหรือยังนะครับใน แอปทางรัฐนะครับหรือรัฐจ่ายนะครับอันนี้ฟังเขามา <laughs> นะครับก็ทุกท่านก็ไปเช็คได้นะครับใครมีสิทธิ์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยานี้ก็รับเงินได้เลยนะครับเห็นว่าใช้อะไรก็ได้ <laughs> นะครับก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับโอเคนะครับวันนี้จะในช่วงเย็นนี้จะพาทุกท่านไปชมมามุ้ย อินเดียนะครับที่ปลูกไว้ที่สวนใจสั่งมาแห่งนี้นะครับว่า ยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ เเห็นว่าสรรพคุณมีหลากหลายนะครับ ทำให้เราปังๆด้วยเห็นว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ผมไม่ทราบผมก็ไม่เคยลองนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมโอเคนะครับไม่ได้กลับกล้องครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับบริเวณตรงนี้ครับท่านผู้ชม ที่ ใกล้กับสะพานตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็จะใกล้ นานาแรกของเราตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ มามุ้ยนะครับนี่มามุ้ยอินเดียนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น่าจะไม่เห็นน่าจะต้องกลับกล้องครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้นานแล้วครับตรงนี้นะครับ ปลูกไว้นะครับไว้หลายปีแล้วนะครับปลูกไว้ไว้เอามาต้มทานนะครับผมผมเออพอถึงเอ่อเขาสุกอย่างเงี้ยก็จะต้มทานนะครับต้มไปทานกับ ทานกินเล่นหรือกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับมามุยอินเดียนะครับ ส่วนเม็ดนะครับเม็ดเอ่อเม็ดเขานะครับถ้าเกิดว่าเขาสุกเนี่ยเขาจะหล่นเองนะครับเขาก็หล่นเองนะครับก็เกิดข้างล่างนี้ตามธรรมชาติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป หาซื้ออีกนะครับเขาก็เจริญเติบโตมีพันธุ์ของเขาก็เจริญเติบโตนะครับผมก็เลย วิธีการเพาะของผมก็จะเอาไปโยนตามตามจอมปลวกนะครับตามที่มีต้นไม้นะครับ แล้วก็เขาก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกท่านดูว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวกลับกล้องดีกว่านะครับพอดีไกลนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านดูโอเคครับเดี๋ยวไปชมกัน ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับลักษณะของมามุ้ยนะครับเนี่ย อันนี้ไม่คันนะครับท่านผู้ชมต้องเรียนว่าไม่คันเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเขาผลเขาแก่นะครับเขาจะอวบนะครับอวบกว่านี้อันนี้เขากำลังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับ ก็ปลูกเป็นให้เลื้อยขึ้นนะครับอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับ นี่เนี่ยนะครับ ก็เห็นว่าสรรพคุณเยอะนะครับก็เดี๋ยวก็ได้ศึกษาไปอีกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูข้างในมีหรือเปล่านะครับ ข้างในน่าจะไม่มีนะครับ นี่นี่ตรงนี้ครับเยอะเลยครับนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ นี่ครับ นะครับก็ให้ปลูกให้เขาขึ้นเองธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องจัดการเขามากมายนะครับหมามุยนะครับนี่ครับปลูกครั้งเดียวครับอันนี้ ประมาณ สี่ห้า ปีได้นะครับท่านผู้ชมก็ได้เก็บกินตลอดนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับ